นี่ท่านเห็นนิ้วกลางที่ผมพูดไหม เหมือนอะไรครับแท่งไม้ขีดนะครับแล้วข้างบนทำไมครับโป่งโป่งกลมๆนูนๆนั่นเห็นไหมเป็นปีกผีเสื้อแล้วทำไมครับปีกผีเสื้อเนี่ยท้ายปีกเนี่ยพาดมาถึงหัวไหล่เลย นี่ตรงหัวปอปลานี่เห็นไหม อ่านะครับอ่าจะมีสีสีออกเนี้ยแดงแดงส้มส้มนะครับเห็นไหมเงินแบบนี้คือเงินไม่บริสุทธิ์นะครับในภาษานักเล่นเรียกว่าแปะตังนะครับนะครับเอาว่าสวยๆนะครับห้าหมื่นหกหมื่นขึ้นไปผมซื้อนะ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมเติ้ลท่าพระจันทร์นะครับรับเช่าพระนะวันนี้นะครับ มารับชมนะครับปิดตาปลดหนี้หลวงปู่โต๊ะหลังยันนะนะครับนี่นะหลังยันนะเป็นแบบนี้นะครับอ่านะครับ อี พี นี้เนี่ยจะพูดถึงเกแท้แล้วก็พูดถึงราคานะครับอ่าเริ่มเลยนะครับในส่วนของเกแท้นะด้านหน้านะครับส่วนที่จำเป็นที่ต้องพิจารณาเลยนะครับ หนึ่งมือนะครับสองหูสามนะครับช่วงหน้าท้องนะครับสี่นะครับช่วงเท้านะครับห้านะครับคือเรื่องของตะกรุดที่เราจะพูดกันผมพูดคร่าวๆก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราไปลงในรายละเอียดกันนะเริ่มต้นนะครับนะครับท่านสังเกตนะ นิ้วมือนะครับในส่วนของนิ้วกลางเนี่ยมักจะเป็นนูนๆ กลมๆ เหมือนหัวลูกโป่งนะครับหรือหัวไม้ขีดขอโทษนะครับ เห็นไหม ตรงนิ้วกลางนะครับนี่นะตรงนี้ก็เป็นนะเห็นไหมเหมือนเป็นหัวไม้ขีดเลยเหมือนก้านไม้ขีดเลยนะครับนะครับคือเป็นลำเทียนแท่งขึ้นมาแล้วก็มีนูนๆแบบนี้นี่คือลักษณะนิ้วมือนะครับสองนะครับใบหูเนี่ยนะครับสังเกตให้มีลักษณะเหมือนปีกผีเสื้อเห็นปะ แล้วมีลักษณะหนานูนเหมือนเส้นขนมจีน เห็นไหม นะครับ ลักษณะหนานูนเหมือนเส้นขนมจีน สามนะครับช่วงหน้าท้องตรงนี้นะครับจะเป็นเหมือนสามเหลี่ยมเลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยเวลาท่านดูด้วยตาเปล่าอย่างเงี้ยนะครับที่ผมยังไม่ลงกล้องเนี่ยเพราะอยากให้เห็นด้วยตาเปล่านะตรงนี้จะเป็นเหมือนสันเลยท่านเห็นปะ เห็นไหม สันหน้าท้องเห็นปะเนี่ยเวลาท่านพลิกเนี่ยท่านจะเห็นเลยว่าช่างแกะเนี่ยนะครับแกะตรงนี้ขึ้นมาเหมือนเป็นสันเลยนะครับมิติตรงนี้ใช้จดจำได้นะครับสำคัญนะแล้วก็ท้องเนี่ย slope ลึกลงไปนะครับเห็นไหมนะส่วนเท้านะครับ ส่วนเท้านะท่านดูดีๆนะตรงนี้สำคัญนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่เห็นไหม เหมือนเหมือนนิ้วเท้าเลยนะเขาแกะเนี่ยมีมิติเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นหน้าเท้าตรงนี้จะนูนๆด้วยนะครับเดี๋ยวผมลงกล้องให้ทั้งหมดนะที่ผมพูดไปนะผมชี้ในภาพรวมให้ก่อน นะครับถัดมานะครับสุดท้ายนะครับส่วนที่ห้าในส่วนของตะกรุดนะครับ ลักษณะตะกรุดเนี่ยนะครับก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะเห็นไหม อ่านะครับ และเดี๋ยวเนี่ยสีสันเนี่ยเดี๋ยวผมมาลง detail ให้นะครับอ่ะโอเคตรงนี้เบื้องต้นห้าตำแหน่งนะนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันผมลง detail ลึกๆให้ในรายละเอียดนะครับ นี่ท่านเห็นนิ้วกลางที่ผมพูดไหม เหมือนอะไรครับแท่งไม้ขีดนะครับแล้วข้างบนทำไมครับโป่งโป่งกลมๆนูนๆนั่นเห็นไหมอ่านี่นะครับแคปเลยครับ นี่ฮะ แคปเลยครับนี่ นะครับ ด้านนี้ถัดมาเห็นไหมครับ นี่ พลิกด้านนี้ดีกว่าอ่า นิ้วกลางเนี่ยนะครับกับนิ้วนางเนี่ยนะครับลักษณะใกล้เคียงกันคืออะไรครับเป็นแท่งขึ้นมาแล้วปลายหัวเนี่ยเหมือนจะนูนๆกลมๆนะครับจริงๆต้องบอกว่าองค์ชัดๆเนี่ย ท่านจะเห็นชัดเลยนะว่ามันนูนกลมแล้วแบบว่าเป็นเหมือนลูกโป่ง นะครับเหมือนปลาย หัวไม่ขีดจริงๆนะครับนะนะครับตรงนี้แคปเลยนะครับอ่ะนิ้วมือผ่านไปนะครับสองใบหูทำไมครับลักษณะเหมือนทำไมครับ เหมือนปีกผีเสื้อเลย แต่เป็นปีกผีเสื้อที่ทำไมครับ มีเส้นเนี่ยนูนโค้งนะครับแล้วมีมิติเหมือนอะไรขนมจีนเลยเห็นไหม หนานูนเลยเห็นไหม ขอโทษด้วยนะครับองค์นี้เลี่ยมทองมาทำให้ตอนส่องเนี่ยค่อนข้างจะยากนิดนึง ผมก็พยายามนะ นะครับไว้มีโอกาสได้องค์ไม่เลี่ยมทองมา จะมาทำให้ใหม่นะครับนะครับแต่เบื้องต้นประมาณนี้ก่อนเป็นปีกผีเสื้อแล้วทำไมครับปีกผีเสื้อเนี่ยท้ายปีกเนี่ยพาดมาถึงหัวไหล่เลยนะครับแล้วมีมิติท่านเห็นไหมนูนนะครับเด่นเลยนะครับนะครับทั้งสองข้าง นะครับทั้งสองข้างเลยนะนะครับ แต่ข้างนี้จะเป็นข้างที่ผมใช้เน้นเพราะว่านี่นะครับลักษณะของช่องรูหูที่ลึกลงไปเนี่ยนะครับเป็นมิติที่ดีนะครับเหมือนเส้นขนมจีนเลยนะครับตรงนี้สำคัญนะครับ นะครับขอโทษด้วยนะครับที่ภาพชัดได้ประมาณนี้นะนะครับเนื่องด้วยว่าพระอยู่ในเลี่ยมด้วยนะครับนะครับก็พยายามจะ พลิกช้าๆให้ท่านได้ชมในหลายมิตินะนะครับทำความเข้าใจไปด้วยกันนะครับอ่ะถัดมาในส่วนส่วนของช่วงหน้าท้องนะครับพอส่องไปเนี่ยท่านอาจจะไม่เห็นสันที่ผมพูดนะครับแต่ว่าเวลามองในภาพรวมเนี่ยท่านจะเห็นเลยว่า เขาจะเป็นแนวจริงๆนะครับเป็นสามเหลี่ยมและเป็นแนวทิวเนี่ยนะครับ ตรงช่วงสะดือเนี่ยนะครับพวกนี้เป็นมิติที่สำคัญนะครับ นี่นะครับหลุมสะดือนี่ลึกลงไปเลยนะนะครับอ่าช่างแกะนี่แกะได้งดงามมากนะครับและหน้าขาตรงนี้นะครับนิ้วเท้าเนี่ยจะพาดลงมานะครับอิงมาที่หัวเข่าตรงนี้เห็นไหม นะครับจะพาดลงมาแล้วปลายเท้าเนี่ยนิ้วโป้งจะแบะลงมานะครับแล้วพอเวลาท่านตะแคงส่องเข้าไปตรงนี้ สิ่งที่ท่านจะเห็นเลยเนี่ยก็คือนิ้วเท้า ท่านจะเห็นเลยว่าเขาแกะนิ้วเท้านะแล้วมีหน้าเท้านะครับนูนขึ้นมาเลยนะครับตรงนี้ถ้าท่านได้ดูองค์จริงจะนูนเลยนะครับ ผมพลิกมิติให้ดูช้าๆนะ นะครับท่านจะเห็นนิ้วเท้าเลยเห็นไหม แล้วก็นูนเลยนะครับหน้าเท้าจะนูนเลยนะครับเห็นไหม อ่าค่อยๆดูไว้นะ นะครับอ่า ถัดลงมานะครับ ที่ตะกรุดนะครับลักษณะเป็นยังไงฮะขาวอมเหลืองแล้วทำไมครับมีตะกันดำๆนะเงินแบบนี้คือเงินไม่บริสุทธิ์นะครับเป็นเงินในภาษานักเล่นเรียกว่าแปะตังนะครับแปะตังนะครับนะครับอ่านะครับคือเงินไม่บริสุทธิ์นั่นเองนะครับนะครับเป็นเงินผสมนะนะครับอ่านี่นะครับห้าจุดนะทวนกันมีอะไรบ้างมีนิ้วทำไมเหมือนหัวไม้ขีดนะครับ ลูกโป่งใช่ไหมนิ้วนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกมีหูเหมือนทำไมครับเหมือนปีกผีเสื้อนะครับแล้วก็ลักษณะหนาเป็นเส้นหนมจีนนะครับหูลึกล่องหูลึกลงไปนะครับสามนะครับหน้าท้องทำไมครับเป็นสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็มีสันนะครับช่วงเท้าปลายเท้าหัวแม่โป้งลักษณะแบะออกมาตรงนี้แล้วมีนิ้วเท้าหน้าเท้านูนนะครับอ่าตะกรุดทำไมครับ ขาว นะครับ อมเหลือง แล้วก็มีตะกันเงินเงินแบบนี้นะครับอ่าจะไม่ขาวบริสุทธิ์เหมือนเงินนะแล้วก็ไม่ได้ดำแบบนั้นด้วยนะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะอ่ะตรงนี้นะครับในตำแหน่งที่พูดไปนะครับด้านหน้านะครับ เดี๋ยวไปต่อด้านหลังกัน มาในส่วนของด้านหลังนะครับผมให้ดูภาพรวมก่อนนะครับเราจะพูดถึงห้าตำแหน่งนะครับตำแหน่งที่หนึ่งคือเส้นนี้นะครับโค้งแล้วเฉียงลง ตำแหน่งที่สองนะครับคือเส้นนี้นะครับตรงมาแล้วนูนขึ้น นะครับตรงมาแล้วนูนขึ้นนะครับตำแหน่งที่สามนะครับเราจะพูดถึงเม็ด ที่อยู่ ใจกลางยันพวกนี้นะครับตำแหน่งที่สี่นะครับเราจะพูดถึงเส้นนี้นะครับเส้นขอบยันนะตรงนี้นะโค้งขึ้นและเฉียงแล้วก็ปาดลงแบบนี้นะนะครับอ่านะครับและ ในส่วนที่ห้าเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาไล่ในตัวอักษร นะอ่ะเริ่มเลยแล้วกันนะครับนะครับผมขออนุญาตนะลักษณะเนี่ยนะครับเบื้องต้นเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยเขาจะโค้งนะ โค้งกว้างนะครับแล้วก็ทำไมฮะลักษณะตรงนี้เวลาท่านส่องไปเนี่ยเขาจะป้านป้าน บานบานออก แล้วทำไมฮะพอถึงโค้งหลุดโค้งนี้ปุ๊บเขาจะไม่ตรงนะท่านดูดีๆนะครับแนวเขาจะเฉียงลงอย่างนี้ นะครับถ้าตรงมันจะไปอย่างนี้ อันนี้เขาเฉียงลงหน่อยนึงนะ นะครับอ่าส่วนตรงนี้นะครับจะโค้งขึ้นนะครับอ่า เม็ดจุดพวกนี้เนี่ยนะครับ จะไม่ติดกับขอบยันเลยนะท่านเห็นไหมจะเหมือนโดนเจาะนะครับเป็นเกาะลอยเลยนะครับเป็นเกาะลอยเลยนะครับนะครับ นะครับถัดมานะครับตรงนี้เนี่ยจะโค้งลงเห็นไหมโค้งขึ้นแล้วโค้งลง นะครับอ่า ตัวอักษรทุกตัวเนี่ยนะครับจะต้องคมชัดลึกนะครับ นะครับคมชัดลึกนะครับจริงๆเนี่ยพระอยู่ในเลี่ยมไม่อย่างนั้นเนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องขอบปิ้นด้วยนะครับขี้ปิ้นด้วยนะแต่เบื้องต้นเอาประมาณนี้ก่อนอ่ะเดี๋ยวเรามาลงในรายละเอียดกันท่านเห็นไหมจะโค้งออกมานะครับแล้วก็ลักษณะโค้งตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้จะไม่ได้ตั้งตรงแบบว่า เอ่อลักษณะแบบว่าตั้งตรงนะครับจะมีลักษณะป้านออกนะครับป้านออกนะครับแล้วก็เฉียงลงมาตรงนี้ นะครับเฉียงลงมาตรงนี้ นะครับถัดมานะครับพื้นที่ยันตรงนี้จะนูนขึ้นเห็นไหม ร่องยันเนี่ยนะครับจะสูงขึ้นนะครับเล็กน้อยนะครับคือท่านดูตาเปล่าท่านอาจจะแบบแทบไม่รู้สึกเลยอ่ะผมพยายามจะจะให้ดูช้าๆนะมีลักษณะ ของร่องที่นูนขึ้นท่านเห็นไหม นะครับ นะครับอ่าแล้วก็มาที่เม็ดเกาะพวกนี้นะครับจะเป็นเหมือนเกาะเลยนะครับอ่าไม่ติดกับ ไม่ติดกับร่องยันท่านเห็นไหมนะเม็ดนี้ชัดๆเลย เห็นไหม เห็นไหมครับอ่าคือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดหยดน้ำลงไปเนี่ยใส่น้ำเทน้ำลงไปให้เต็มร่องเนี่ยตรงนี้จะเหมือนเป็นเนื้อนูนเป็นเกาะเลยนะครับอ่าถัดมานะครับเส้นยันนี้ ตรงนี้นี่ท่านเห็นไหม นูนขึ้นแล้วลง นะครับนูนขึ้นแล้วลงนะครับพวกนี้เป็นแพลตฟอร์มที่ผมใช้คำว่า เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะท่านต้องใช้เขาเรียกความเคยชินแล้วก็การพิจารณาที่ เป็นประจำนะครับท่านท่านจะเข้าใจว่าเอ้ยมันต่างจริงๆนะครับท่านแคปรูปนี้ไปนะเสร็จแล้วนะครับท่านลองเปิดรูปนะครับ ปลดหนี้นะครับยันนะนะครับ search ใน Google เนี่ยนะครับแล้วลองเทียบองค์นี้กับองค์อื่นๆดูนะครับว่าเป็นลักษณะแบบที่ผมบอกไหมโค้งขึ้นมาแล้ว slope ออกไปแล้วก็ปาดลงตรงนี้นูนขึ้นจริงไหมเม็ดทุกเม็ดเนี่ยนะครับ เป็นเหมือนเกาะ ลอยไม่ติดกับขอบยันจริงหรือไม่นะครับจังหวะเส้นตรงนี้เนี่ยนะครับนูนขึ้นแล้วปาดลงจริงไหมนะครับอ่านะครับ step มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะนะครับแล้วก็ขออนุญาตนะครับ ผมจะลง detail ให้นะครับ ลึกๆเห็นไหมอ่าเห็นไหม นะครับ โค้งป้านออกไปนะครับแล้วก็ โค้งกลับเข้ามานะครับอ่า นี่ตรงนี้เนี่ย จะมีลักษณะนูนขึ้นพอพอลงกล้องเนี่ยเขาจะเห็นไม่ชัดอะความรู้สึกผมอะผมก็เลยให้ดูเป็นภาพรวมนะครับอ่าแต่อันนี้ถ้าดูเม็ดจุดเนี่ยชัด เห็นไหม อ่าดูเม็ดจุดเนี่ยชัดเลยเห็นไหมเขาจะไม่ติดขอบนะครับเม็ดจุดจะต้องไม่ติดขอบนะครับจะเหมือนเป็นเกาะลอยๆอย่างนี้เลยนะนะครับ เห็นไหมเหมือนเป็นเกาะลอยๆเลยนะ นะครับทุกตำแหน่งเลยนะครับเห็นไหม อ่าเห็นไหม นะครับ ส่วนตัวหนังสือเนี่ยนะครับจะต้องลึก นะครับลึกจริงๆนะครับตรงนี้เนี่ยผมส่องให้เท่าที่พอจะเป็นไปได้แล้วกันนะครับ เห็นไหมตัวหนังสือเนี่ยคมลึกขอบเนี่ยจะค่อนข้างตั้งนะครับตั้งฉากนะครับนะ นะครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับที่อยากจะพูดถึงนะนะครับคือในการพิจารณาในเรื่องของเนื้อนะครับเนื้อนะครับเดี๋ยว มาดูกันว่ารายละเอียดเป็นอย่างไร อ่ะนะครับมาในส่วนที่สามนะครับเป็นส่วนที่อยากจะพูดถึงคือในเรื่องของเนื้อนะครับท่านจดจำนะครับเนื้อนะลักษณะเนื้อนะครับท่านแคปจังหวะนี้ไว้เลยครับ ท่านแคปจังหวะนี้ไว้เลยครับ นะครับในส่วนนี้เนี่ยผมจะบอกให้ว่าสิ่งที่ท่านเห็นเนี่ยมากมายจริงนะครับเราไล่อธิบายไปนะครับท่านเห็นช่วงหน้าแขนไหม ที่มีรอยแบบว่าเหมือนกับ ย่นย่นนะครับเป็นร่องร่องลงไปที่หน้าแขนเนี่ย อันนี้เป็นลักษณะการเซ็ตตัวของเนื้อผงของพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะนะนะครับท่านใช้จดจำได้นะครับ นะครับอ่า นะครับ แล้วก็ส่วนที่ไม่เป็นร่องเนี่ยจะทำไมครับค่อนข้างจะมีความหนาแน่นนะ นะครับแล้วพระเครื่องท่านเนี่ยนะครับหลวงปู่โต๊ะเนี่ยนะครับ พระเครื่องหลวงปู่โต๊ะท่านเนี่ยนะครับจะมี เม็ดมวลสารนะให้ท่านได้จดจำเม็ดขาวเม็ดแดงท่านจำผมไว้ นะครับท่านเห็นที่ปลายนิ้วไหมมีเม็ดขาวๆท่านเห็นไหม นะครับ และเม็ดแดงเนี่ยท่านเห็นที่ ในร่องไหมครับ ในร่องตรงช่วงบริเวณข้อมือครับเม็ดแดงๆส้มๆเห็นไหม พวกนี้เนี่ยนะครับจะมีไม่เยอะแต่ต้องมีอ่ะเนี่ยหัวไหล่ก็มีโผล่นิดๆนะครับเหลืองๆส้มๆนะครับอ่า นะครับ เม็ดขาวเม็ดแดงนะครับเม็ดเหลืองๆนะครับอ่านะครับ นะครับ เราไล่ดูอ่านี่เห็นไหม เหลืองๆส้มๆเห็นไหมเล็กๆติดอยู่ที่ช่วงหัวเข่าช่วงปลายเท้านะครับนะถ้าส่วนไหนที่ไม่มีร่องรอยที่แยกๆนะครับร่องแยกที่หัวเข่าเนี่ยเนื้อเขาจะแน่นอ่ะอย่างช่วงหน้าท้องเนี่ยเห็นไหมเนื้อเขาจะแน่น เห็นไหมครับค่อนข้างแน่นนะครับอ่ะตรงนี้ก็มีเม็ดส้มเห็นไหมที่หน้าแขน นะครับพลิกมาด้านหลัง นะครับพลิกมาด้านหลัง อ่ะเห็นไหมครับตามร่องนะครับ จะมีร่องนะครับตามองค์พระเป็นเรื่องปกตินะครับของพระเครื่องรุ่นนี้นะอ่ะเห็นไหมครับแล้วก็จะมีเม็ดเหลืองเม็ดส้มนะครับนะแบบนี้อยู่ นะครับ อ่ะเม็ดแดงตรงนี้นี่เห็นไหม ขอโทษนะ นี่ตรงหัวปอปลานี่เห็นไหมอ่านะครับอ่าจะมีสีสีออกเนี้ยแดงแดงส้มส้มนะครับเห็นไหม อ่า นะครับพวกนี้เป็นมวลสารที่ที่ที่มีอยู่ในเนื้อนะครับอ่า แล้วก็ผมตั้งข้อสันนิษฐานเนี่ยนะครับ เวลาเราส่องพระลงไปเนี่ย นะครับจังหวะที่มีร่องรอยแบบว่าแยกๆเนี่ยเขามักจะปรากฏนะครับ เนื้อพื้นที่ที่เป็นสีเทา ท่านเห็นไหม ผมเข้าใจว่าน่าจะเกิดจากมวลสารเนี่ยนะครับ คราบน้ำว่านนะครับ ตัวประสานเนี่ยนะครับที่เกิดความแห้งแล้วเสร็จตัวเนี่ยนะครับทำให้เกิด สีที่อ่อนลงแล้วก็มีร่องรอยที่แยกกันแบบนี้ท่านเห็นไหมอ่ะ ท่านเห็นไหม ตามจังหวะไหนเนี่ยที่มีร่องรอยที่แบบเป็นร่องๆเนี่ยนะครับมักจะเกิดส่วนที่เป็นขาวๆท่านเห็นไหม ส่วนตรงที่ไม่แยกเลยเนี่ยนะครับแน่นๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีนะครับเห็นไหม เนี่ยทุกร่องเลยนะครับเห็นไหมยิ่งตรงไหนร่องเยอะๆเนี่ยจะมีส่วนที่เป็นขาวๆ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 นะครับ นี่อ่าเห็นไหม ท่านเห็นตรงปากร่องไหมนะครับปากร่องเนี่ยจะเป็น โซนแบบขาวๆเห็นไหม เออนี่นะนี่นะนี่นี่คือจุดที่ผมสังเกตนะแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นส่วนในการพิจารณาตัดสินเกแท้นะครับต้องดูรวมๆนะนะครับแล้วท่านเห็นไหมตรงที่มันแน่นๆเนี่ยนะครับอย่างหน้าท้องเนี่ย ไม่ค่อยมีนะครับ ไม่ค่อยมีนะครับเห็นไหม อ่านะครับ เห็นไหมอ่า นะครับโอเคฮะเบื้องต้นนะครับนะครับนำเรียนแจ้งท่านไปนะครับหน้าหลังนะครับ อย่างละห้าตำแหน่งแล้วก็เรื่องของเนื้อนะครับเป็นพิจารณาเบื้องต้นนะครับท่านมีพระแบบนี้สิ่งสำคัญเลยเรื่องที่ท่านต้องทราบคือเรื่องของราคานะครับพระแบบนี้นะครับราคาหลายๆหมื่นนะนะครับเอาว่าสวยๆนะครับ ห้าหมื่น หกหมื่น ขึ้นไปผมซื้อนะนะครับสวยจริงๆนะครับถูกใจ เจ็ดแปดหมื่น ว่ากันได้นะครับนะครับยินดีรับเช่านะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีพระแบบนี้นะครับส่งมาได้ที่ ไลน์ แอด เติ้ลสามหก นะครับ ไลน์ แอด เติ้ลสามหก เติ้ลท่าพระจันทร์ยินดีรับเช่าขอบพระคุณทุกการติดตามทุกการรับชมเลยครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ
เงินหมื่นเงินแสนรอท่านอยู่นะครับ ถ้ามีพระแบบนี้อยากเปลี่ยนเป็นเงินสดส่งรูปมาได้ที่ไลน์และทุกช่องทางการติดต่อ เติ้ลท่าพระจันทร์ยินดีบริการ ขอบคุณทุกการรับชม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และพบกันใหม่ สวัสดีครับ